มองอะไร อ่า โวยวายอะไรโวยวายอะไรอืม เอาโวยวายอะไร อ่า โวยวายอะไรอืม อืม ทำไม อ่ะ ทำไมกัน อ่ะ หิวเหรอ อ่ะดีๆไม่มาเลยเหรออ่ะ หิวเหรอ อืมอ่ะเด็กๆหิวเหรอนั่นนั่นนั่นดูครับ อ่านั่นนั่นนั่นโอ้โห น่านั่นครอบครัวใหญ่เลยครับ เอฟ ซี งานนี้ แน่แน่แน่นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นเล่นกันเลยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วนุกแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว อืม เอาแล้ว อืม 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 เอาแล้ว เอาแล้ว วันนี้ก็ อายเด็กถ่ายอีกหนึ่งวันนะครับผมนะ เอาไว้หมดนะครับ แต่ถ้ายังไม่หมดพรุ่งนี้ก็ต้องอัดอีกรอบนึงครับ แต่ดู วันนี้ก็ยังไม่หมดนะครับในการใต้ของเขาก็จะมี ออกมาเรื่อยๆครับผม ไม่รู้เกลียงไหมนะครับผมเนาะ ก็ลองดูอาการแล้วก็จะเบิ่งดู รอบ รอบค่ำหรือเช้าอีกทีครับ ถ้าปกติแล้ว ก็จะไม่อายานะครับแต่ถ้าว่ายังไม่ปกติก็อาทิตย์รอบกันครับผม เอาไว้เด็กๆเกลียงไปเลย เดี๋ยววนตัวสมบูรณ์นะครับแน่แน่แน่แต่ ตีเน่ๆก็สบายตัวขึ้นมากับร่าเริง ร่าเริงมากๆ อืมนั่น นั่น อันนั่น เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะเคลียร์ออกนะครับ เคลียร์ออกแล้วก็จะ ปูหญ้าเทียม นะครับ หญ้าเทียมก็ ลุงโทนก็เอามาให้นะครับผมนะ อ่าพอดีลุงเดียคอยวันนี้วันหนึ่งไว้เขาท่ายออกมานะครับผมนะ ให้มันหมดเกลี้ยงครับ นานนานนานดูครับดูดูดูนานนานดูครับพี่ดูดูดู อืมแต่รู้สึกว่าแบบ กระปรี้กระเปร่าขึ้นมาครับผม เหมือนเขาสบายตัวขึ้นนะครับ นี่ นั่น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  อันนั่นนั่นนั่น ดูครับนั่นนั่นนั่น อืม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 อ่านุกูนึง อืม กระดาษลังนะครับเดี๋ยวเคลียร์ออกหมดนะครับ เดี๋ยวเคลียร์ออกหมด นั่นอันนั้นนั่นนั่น อืมอันนั้นอันนั้นเอาแล้ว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 เล่นกันแล้วครับเอาแล้ว หยอกกันแล้ว อืม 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 เอา เอา เอาเข้าไป เอาเข้าไป อืม อืมเอาเข้าไป อ่าเดี๋ยวลุงเดียเคลียร์ตัวนี้นะครับเอาเด็กๆออกไป เล่นข้างนอกนะครับแล้วก็จะเคลียร์พวกกระดาษลังอะไรนะครับที่มันเลอะๆนะครับ เดี๋ยวเอายาเตรียมมาปูนะครับผมเนาะ แป๊บครับ นี่จะเก็บทำความสะอาดนะครับเคลียร์ตรงนี้นะครับ เพราะนี่ลุงเดียตั้งใจไว้นะครับเพราะนั่นคือลุงเดียจะดูในการเออการนั่นก็ว่ามีพยาธิมีอะไรบ้างนะครับก็ยังมีนะครับก็ต้องดูพรุ่งนี้อีกทีกันครับ เดี๋ยวจะเคลียร์ตรงนี้ออกหมดแล้วก็จะ ลุงเดียจะไปให้อาหารไก่นะครับให้ปานางกับลุงโทนกับบ่าวโทนเขาปูยาเทียมนะครับเดี๋ยวลุงเดียเก็บส่วนนี้ออกก่อนครับพาเด็กๆไปนั่งเล่นข้างหน้าก่อนครับ ไปเร็วไปไป อ่ะ ย้ายมองทางนั้นย้ายที่ โอ้ยนั่นไก่มาเว้ยนั่นไก่มานั่นโอ้ยไก่มาเนี่ยหนีเที่ยว โอ้ยแม่ไก่มา อ่านะครับทำความสะอาดตรงนี้เรียบร้อยแล้ว อย่าเด็กๆไปนู่นนะครับ เราจะปรับสภาพสนามใหม่นะครับ เราจะยกระดับสนามขึ้นมาใหม่ปูหญ้าเทียมครับ
ไปหายใจโบไปหมองไม่ดีกว่า
<laughs> พาเด็กมานี่ก่อน
กลับไปไหม
อืม
มือสีขาวสู่ชีวิตแห้ง
อ่านี่ครับหญ้าเทียม นี่สปอนเซอร์นั่งอยู่นะครับปรับสนามใหม่นะครับลงทุน
ตัวนี้ตัวนี้คนที่สนับสนุนคือ พ่อสุชาตินะ
อ๋อขอบคุณพ่อสุชาติ
พ่อสุชาติ
พ่อสุชาติโอนเงินมา
ครับผม
เอฟ ซี
ให้ซื้อหญ้าเทียมปูให้น้องหน่อย
อ่าขอบคุณมากเด็กๆขอบคุณเร็วพ่อสุชาติเร็วคุณตาขอบคุณครับปะ
อ่า พอดีพอดีมื้อนี้ขี่รถผ่านไปพอดีนะมองที่เขามีขายกันเลย
พ่อสุชาติบอก
แวะซื้อ เดี๋ยวปูเบิ่งปู
ขอบคุณพ่อสุชาตินะคะสำหรับ
ตัวนี้มันกะ คือมันสามารถทำความสะอาดล้างได้อะเทน้ำล้างได้เลย
อืม
อืม
อันปูได้สองแผ่นบ่สลับกันเนาะ
บ่
ทำความสะอาด
แผ่นเดียวนี่ล่ะ
<laughs> ก็คือพูดง่ายๆถ้ามันเลอะเราก็สามารถยกแล้วก็ไปซัก
เออ
อืม
ได้ไปล้างได้
คือตัวนี้มันเมตรคูณสองเมตรมันสิซ้ำกงพอดี
อ่า
บ่
ความกว้างเมตรความยาวสองเมตร
แมน
โอ้ยขอบคุณพ่อสุชาติ
อ่าฮะ อ่าขอบคุณพ่อสุชาติเด็กๆขอบคุณพ่อสุชาติด้วยขอบคุณคุณตา
ขอบคุณมาก
นี่ถ้าเกิดถ้าเกิดว่า
ด้วยดีๆขอบคุณพ่อสุชาติด้วย
ปูแล้วมันดีนะนั่งก็เอาไปปูให้ลูกดิกนำ
ๆเดี๋ยวฉันจะหน่อยไงไอ้บ้าเอ้ย
<laughs>
บอกให้บอกไปตัวดี
อ่า
ลูกดิกสิเหลือใจเอ้ยเด็กน้อยเด็กนอนหยาเที่ยว
อ่า
พูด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 นอนเบิ่ง
เอ้ยมึงเนี่ย
เอานะครับ
อยู่
เออมันนอนแนวอยู่
เดี๋ยวลุงเดียขอตัวก่อนเพราะว่าไม่ทันครับจะมืดแล้วไก่ยังไม่ได้กินนะครับอันนี้ให้ป้านางกับบ่าวโทนนะครับจัดการนะครับผมนะสนามใหม่
นอนเบิ่ง ขอบคุณพ่อสุชาติมากมากนะครับ
นี่ลุงเดียยังมีภารกิจเด็กน้อยสองขานะครับอีก นะครับ ของพ่อเอก ป่านนี้คงคอยกัน พอดีเพลอหลับไปตอนห้าโมงครับผมตอนสี่โมงครึ่ง <laughs> ตื่นมาอีกทีห้าโมงครึ่งก็หกโมงเลยครับ โอ้ยเด็กโอ้โหเด็กๆวิ่งมาต้อนรับหน้าบ้านแล้วครับหน้าประตูแล้ว <laughs> ได้ยินเสียงวิ่งมาเลยโอ้โห ใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆโอ้โห มาต้อนรับหน้าประตูเลยครับ เอฟ ซี โอ้โห แป๊บแป๊บโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวใจเย็นๆนี่ครับเราต้องแยกสองมองนะครับ โน่นครับไม่ใช่อะไรเด็กๆนะครับผมเนาะ ตัวโตจะไม่ได้กินนะครับผมเนาะ นี่ครับผมบรรยากาศนะครับ มีฟ้าเสียงฟ้ารองฟ้าอะไรนะครับเต็มน่าจะไม่ตกอีกแล้วครับผมดู เอฟ ซี รองเสียไกลเหลือเกินขนาดรองไกลๆก็ไม่ตก <laughs> โอเคนะครับนี่บรรยากาศไกลมืดแล้วนะครับผมเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับเดี๋ยวลุงเดียให้อาหาร ไก่ก่อนนะครับเดี๋ยวมืดเขาจะขึ้นนอนนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับฝากติดตามช่องลุงเดียด้วยนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ แล้วก็ เฟซบุ๊ก ครับผม ธรรมดาหลวงไม่จำนะครับ ฝาก เอฟ ซี เข้าไปกดติดตามแล้วก็ ให้กำลังใจกันได้นะครับผมนะแล้วก็ขอบคุณพอสุจานนะครับ อ่ายา เตรียมนะครับจำระไม ลูกดีๆและก็หลานๆเจ็ดกุมารน้อยนะครับขอบคุณพ่อสุชาติมากๆครับผม เดี๋ยวตัวนั้นให้บ่าวโทนนะครับจากการ กับป้านาง ลุงเดียทำความสะอาดคอกให้แล้วนะครับผมนะ เพราะว่าลุงเดียจะดูว่าวันนี้เขาจะมีถ่ายพยาธิออกอีกไหมแต่ก็ยังมีเดี๋ยวพรุ่งดูพรุ่งนี้อีกวันนะครับพรุ่งนี้ถ้ายังมีตกค้างก็จะอัดยาอีกนะครับที่เหลือเป็นยาน้ำนะครับของเด็กๆไม่อันตรายมากนะครับลุงเดียไม่ได้ให้เยอะตามที่หมอสั่งนะครับ มีคอมเมนต์ถามมาไล่คอมเมนต์นะครับว่าน้องยังเด็ก แต่คืนนี้คือ ลุงเดียปรึกษาหมอนะครับ เพราะหมอคลินิก โรงพยาบาลประจำของพวกแม่แม่ของพวก ลุงลุงก็นะครับผมนะแต่คลินิกที่จ่ายอยู่ประจำนะครับไม่ต้องตกใจครับผม ตามแผนสั่งทุกอย่างครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม